พี่หนึ่งอยากพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
อยากจะขายสลัดใช่ไหมคะก็ยังไม่ได้ขายสักทีต้องทำแล้วแหละค่ะต้องทำจริงๆแล้วล่ะค่ะ
พี่หนึ่งนี่ก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรมาก่อนนะครับ
ทำร้านบาร์ค่ะเป็นผู้จัดการเสียสุขภาพนิดนึงก็เลยมาทำเป็นเพื่อสุขภาพเหมือนคนละแนวเลยเนาะ
เออ contrast โดยสิ้นเชิง
รู้สึกเหมือนว่าไม่อยากจะบอกเลย
<laughs> สวัสดีครับพอดีผมทำรายการ YouTube อะครับอันนี้พี่เป็นเจ้าของเองป่ะครับ
ได้ได้ค่ะแต่ว่า ใช่ค่ะแต่ว่ามันยังรกๆอยู่เลยนะคะเพราะว่า
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เพิ่งมาเปิดร้านค่ะเมื่อวานเนี้ยคือขายผลไม้ไปแล้วมันหมดไงคะวันนี้ก็เพิ่งแบบสั่งของมาแล้วมันก็เลยเป็นสภาพนี้แหละค่ะ
แสดงว่าขายดีมาก
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
อันนี้ขายมานานยังไงครับ
6 เดือนค่ะ
แล้วทำไมถึงมาทำเป็นพวกแบบเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ยครับ
มันหาซื้อยากอะค่ะต่างชาติเขาก็ชอบกินอะไรที่แบบว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลแบบว่าจากผลไม้เพียว
เพราะไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้นะส่วนใหญ่ก็จะใส่น้ำตาลกัน
ๆส่วนใหญ่เขาก็ใส่น้ำตาลนิดนึงแต่อันนี้ก็คือแบบว่า
อันนี้ก็คือใส่เยอะเลย
ไม่
แล้ว6 เดือนที่ผ่านมาเปิดร้านนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็สู้ๆทรงๆ <laughs> เอาตามความเป็นจริงเลยเนาะเรามีลูกค้าที่แบบว่าผ่านไปผ่านมาไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะแต่ว่าเรามีลูกค้าประจำที่แบบว่าซื้อบ่อยๆเราก็คิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะเราก็จะมีลูกค้าใหม่ๆแล้วเขาก็จะมาเป็นคนเดิมไงเราก็เลยเก็บเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าเราเก็บเขาได้เป็น100
กลายเป็นลูกค้าประจำ
คนเราก็คงจะมียอดเยอะแล้วแหละค่ะใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นวิธีคิดที่ดีมากแล้วพี่หนึ่งชอบงานนี้ตรงไหนบ้างครับ
เวลาเราทำแล้วลูกค้าชอบเราก็ชอบเนาะเหมือนแบบอย่างน้องเนี้ยกินแป๊บเดียวหมดเลยอะไรเราก็ชอบเนาะใช่ไหมล่ะอาจจะพอร้อน
เปล่าอันนี้ผมร้อนเลยเรื่อง ร้อนเล่นร้อนเล่นอร่อย
บางคนแบบเขามาเขาซื้อกินอย่างเงี้ยแล้วเขาดูดแบบ2 วิแล้วก็ตั้งขวดแล้วก็หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ดี
แล้วงี้ปกติเวลาแบบเหนื่อยกับงานหรือเครียดมากๆเนี่ย พี่หนึ่งชอบทำอะไร
อ๋อไปนวดค่ะส่วนมาก
แล้วถ้าสมมุตินะครับสมมติพี่หนึ่งเลือกได้ทุกอย่างในชีวิตเลยอ่ะอยากอยู่ที่ไหนที่สุดประเทศอะไรก็ได้จังหวัดอะไรก็ได้
ในความฝันเลยใช่ไหมคะก็คงจะเป็นแบบว่าอย่างสวิตเซอร์แลนด์แต่คงไม่ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าด้วยความที่ความฝันอาจจะตามคนอื่นหรือเปล่าคะสวิตเซอร์แลนด์พอเราไปดูจริงๆแล้วมันค่อนข้างเงียบไม่เหมาะสมกับเรา
จะเหงาใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่แฟนเป็นคนอังกฤษใช่ไหมคะเราก็อยากไปอยู่ลอนดอนเขาบอกว่าอยู่นี้ดีกว่าอยู่นู่นมีแต่ผู้คนเคร่งเครียดจะเดินช้าแบบหนึ่งก็ไม่ได้หนึ่งก็เดินค่อนข้างช้าเขาก็ว่าไป
ครับ อ๋อแฟนพี่มาจากลอนดอน
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอาชีพในฝันของพี่หนึ่งคืออะไรครับตอนเด็กๆหรือตอนนี้ก็ได้
ก็อยากทำธุรกิจให้มันแบบหลายๆอย่างเนาะตามจริงอ่ะก็อยากทำอันนี้ให้มันมีหลายๆสาขาเปิดเป็นแบบคาเฟ่ที่มันเหมือนแบบอย่างร้านกาแฟอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราจะเป็นแบบน้ำผลไม้แล้วก็อาหารคลีนแต่มันก็มีหลายคนแล้วนะคะที่ทำแบบนี้เราก็ยังอยากจะทำแบบนี้อยู่
อ๋ พี่หนึ่งอยากพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
ก็อยากพัฒนา ให้ตั้งใจทำงานมาร้านเนี่ยแหละค่ะบางทีก็ติดขี้เกียจเหมือนอยากจะขายสลัดใช่ไหมคะก็ยังไม่ได้ขายสักทีแต่บอกผู้คนไว้แล้วว่าจะขายตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่ขายสักที
แล้วเรามีวิธียังไงครับที่จะพัฒนาเรื่องนี้จะทำยังไงบ้างครับ
ก็ต้องคิดว่าต้องทำแล้วแหละค่ะต้องทำจริงๆแล้วล่ะค่ะ
แต่อย่างน้อยร้านนี้ก็ได้เริ่มแล้วเนอะ
ใช่ค่ะอันนี้คือมันเริ่มเลยไงทีแรกอะด้วยความคิดเยอะอะจะขายทั้งน้ำสกัดเย็นแล้วก็ขายหม่าล่าแล้วมันเป็นไปได้ไหมที่จะขายด้วยกัน
โอ้ถ้าทำสองอย่างนี่ยุ่งน่าดูนะ
<laughs> จริง
เสียบหมูเสร็จแล้วต้องมาหั่นผลไม้
ตอนนั้นเรายังไม่ทันคิดไงเราไม่รู้เราไม่เคยขายต้องดูตอนมาขายวันแรกนะแบบทำสองคนกับแฟนแบบเดินชนกันอะอยู่ในเนี้ยแต่ทำอะไรไม่ได้เลยแบบว่าเราก็มือสั่นอะเนาะลูกค้ามาซื้อทำไงดีวะ
เออโอ้ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ลงใกล้ๆเลยได้ไหมครับ โอเคพี่หนึ่งขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ขายดีๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ